ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที Bitcoin Short แล้ว Short อยู่ Short ต่อ Short แบบไหนแต่คำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด สวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วนะพักไปสองอาทิตย์วันนี้กลับมาแล้วนะครับแต่ว่าที่เติ้ลพักไปเนี่ยไม่ไม่ได้เติ้ลหายไปไหนนะก็ยังอยู่ใน community นะครับก็ยังแข่งเทรดอยู่ก็ยังเทรดอยู่นะในตอนนี้เองเติ้ลถือไม้ short Bitcoin นะ short มาตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โดยประมาณนะจดตัวแล้วก็ยังมองลงอยู่วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับใครที่เฮ้ยถ้า short ตอนเนี้ยทันไหมรอตรงไหนดีหรือถ้าเกิดเรามองว่าเฮ้ยมันลงมาเยอะแล้วมันต้องมีการ rebound จะเล่นในกรณีไหนบ้างเดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะส่วนตัวต้นเองนะครับก็ยัง active ในการเทรดอยู่นะตอนนี้ทีม Mookatatrader นะอยู่อันดับเก้านะอ่ะอยู่อันดับเก้า พี แอน แอล ทีมอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แข่งเทรดใน OKX อยู่นะครับก็อยู่ที่สี่ในทีมตอนนี้นะครับ พี แอน แอล ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นกำลังใจให้ทีมต้นด้วยนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะไปดูของหน้ากราฟดีกว่าเป็นยังไงครับหน้ากราฟจริงๆแล้วต้นอยากให้ทุกคนมาดูภาพใหญ่กันก่อนนะก่อนที่จะดูภาพเล็กๆเพราะการที่เรามองใน time frame เล็กเนี่ยบางครั้งทำให้เราเห็นแนวโน้มที่ไม่ชัดเจนแน่นอนครับ time frame weekly เนี่ยเราเห็นสัญญาณบางอย่างครับที่บอกว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยน่าจะมีการพักตัวลงมาตั้งแต่ช่วงแท่งนี้ครับช่วงวันที่สิบเจ็ดเดือนสี่ครับสิบเจ็ดเดือนสี่เนี่ยจะมีแท่งสีแดงปิดลงมาต่ำกว่าแท่งสีเขียวก่อนหน้าเรียกว่า bearish engulfing ครับหลังจากเกิดแท่งตรงนี้ในกราฟ time frame week ราคาก็วิ่งลงเรื่อยๆครับใน channel กรอบสีส้มลงมาเรื่อยๆและถ้าหากว่าในส่วนของ Bitcoin ย่อลงมาเรื่อยๆแบบนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวในกราฟ Time Frame Week สิ่งที่ต้นมองครับคือแนวรับสองแนว สองหมื่นสี่ถึงสองหมื่นห้าพัน นี่คือแนวที่หนึ่งทำไมถึงมองแนวนี้ครับแน่นอนมันคือแนวต้านเก่าเห็นไหมช่วงเดือนอ่าเดือนสิงหาปีที่แล้วครับหรือแม้กระทั่งเดือนมีนาคมปีนี้ขึ้นมาติดแนวนี้ก่อนที่จะดีดขึ้นไปเล่นด้านบนแน่นอนครับแนวต้านเดิมย่อมเป็นแนวรับใหม่ที่เรามีความน่าสนใจกันนี่คือแนวรับแรกครับที่เราจะต้องมองและอีกหนึ่งแนวรับครับเติ้ลพูดเติ้ลนิยามว่าเป็นกรณีทรงขาขึ้นที่เลวร้ายที่สุดไม่ควรหลุดโซนนี้คือถ้าเกิดมันย่อลงมาโซนนี้แล้วดีดขึ้นไปก็คงยังมองว่าโอเคน่าจะย่อเพื่อไปต่อได้อยู่ครับนั่นคือโซน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย หรือเรามองง่ายๆครับในการทำ frame weekly เนี่ยเราตี channel ขึ้นมาเป็น channel สีขาวข้างล่างและบนจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดมันย่อลงมาแล้วไม่หลุดโซนนี้หรือไม่หลุด trend line ตรงนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ครับที่ Bitcoin อาจจะเป็นการย่อเพื่อไปต่ออยู่นี่คือสารจากกราฟ Time Frame Week ว่าอ๋อโอเค ยังมีแนวโน้มอยู่นะ แต่เรารอดูนะครับว่าในแนวรับตรงนั้นมีเสียงกับตัวที่แนวไหน ทีนี้ไปดูในภาพปัจจุบันกัน เราเห็นภาพใหญ่แล้ว เราก็ต้องกลับไปหาคำตอบว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยเราเห็นสัญญาณกับตัวบ้างแล้วหรือยังครับ ในภาพปัจจุบันณตอนนี้นะ อ่า ณ ปัจจุบันณตอนนี้นะครับ เติ้ลมองแนวรับสำคัญเลยนะ ณ ปัจจุบันช่วง สองหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ครับ เป็น low เดิมเห็นไหม เป็น low เดิม มี bullish divergence แล้วดีดขึ้นไปช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน ปัจจุบันเกิดขึ้นอีกแล้วครับ มี bullish divergence แต่ยังไม่ดีดนะ ยังไม่ดีด อ่า ดังนั้นจุดนี้เรามาคุยกัน มันคือจุดเปลี่ยนครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุแนวนี้ลงมาเลย จะกลับไปเล่นภาพใหญ่โซน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยไม่ทะลุลงมา แต่มีการ rebound ขึ้นไปข้างบนจากสัญญาณ bullish divergence อาจจะขึ้นไปถึงแนวต้าน สองหมื่นหกพันสามร้อย ถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อย ที่เป็นแนวรับก่อนที่จะมีแท่งแดง แปด เมตรตรงนี้กดลงมา คำถามครับ พอดูในภาพเล็กตรงนี้แล้วเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง มันก็ขึ้นก็ได้ ลงก็ดี ถ้าเกิดกราฟขึ้น เราวางแผนอย่างไรครับ แน่นอน อาจจะเปิด long ไหม มาดูกันครับ ว่าคุ้มเสี่ยงหรือไม่ ผมเข้าราคาปัจจุบันเลย stop loss ที่ low ล่าสุด ไปขายที่ขอบบนของกล่องช่วง สองหมื่นหกพันห้าร้อย จะสังเกตเห็นว่าได้เกือบเกือบสองเท่า ถ้าถามเติ้ลนะ เติ้ลก็มองว่า ความเสี่ยงขนาดเนี้ยได้ risk reward สองเท่าเนี่ย อาจจะยังมองข้ามไปก่อน อันนี้เป็นกรณีที่เติ้ลมองว่ามันน่าจะ rebound ขึ้นไปโซนนี้แล้วลงต่อนะครับ ในอนาคตมันอาจจะขึ้นไปไกลกว่านั้นก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอกราฟเฉลยนะ เพราะเราไม่มีทางเดาตลาดได้อยู่แล้วว่าจะไปทางไหน ดังนั้นใครอยากเล่น long ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่มีความเสี่ยง risk reward สองเท่า คุณคิดว่าเสี่ยงในตลาดที่โอ้โหลงแบบยับเยินเลย แล้วถ้าเปิด long ตรงนี้เล่นสั้นได้ risk reward สองเท่า คุ้ม คุณก็ลองเล่นดู แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่คุ้มไม่เป็นไรครับ รอจังหวะใหม่ รอจังหวะที่ชัดเจนอยู่นี้ เล่นง่ายกว่านี้ แล้วค่อย follow ก็ได้ครับ ต่อมาฝั่ง short ล่ะ คนที่ไม่มีออเดอร์ล่ะ รอ short ตรงไหนดี เติ้ลก็จะบอกเหมือนเดิมครับว่าอ่ะก็มันมีแนวต้านอยู่ด้านบน ไปรอที่แนวต้านสิ ไปรอ short ด้านบนครับ ส่วน stop loss นี้ก็แล้วแต่คุณนะ จะ stop loss ที่อ่า สองหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นหกพันแปดร้อย เลือกได้ทั้งสองแนวนะครับ แล้วก็ไป ที พี โซน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ด้านล่างสุดเลยก็จะมี risk reward ที่ดีกว่าในฝั่งขา long นะครับ และที่สำคัญเลย ใครที่เปิดหน้า short มานานรวมถึงเติ้ลเอง ที่เติ้ลเปิดหน้า short มาตั้งแต่ สองหมื่ มื่นเจ็ดพันสามร้อย ปัจจุบันนี้สิ่งที่เติ้ลทำคือเติ้ลตั้ง stop profit ครับ ถ้าเกิดว่าราคามีการ break high ช่วง สองหมื่นหกพันแปดร้อย จะเป็นจุดที่เติ้ลจะ stop profit เก็บกำไรออกมาก่อนนะครับ เพราะ จะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า หรือตลาดจะลงแค่กล่องตรงนี้ แล้วดีดขึ้นไป กลับหน้าเล่นในอนาคตก็ได้นะครับ ดังนั้นณตอนนี้เอง จริงๆแล้วเนี่ย เวลาผมนำเสนอทั้งสองมุมมองอ่ะ ให้คุณไปนั่งวิเคราะห์ต่อนะ ไม่ต้องเชื่อผม ผมก็ได้กำไร ผมขาดทุน มันก็ไม่เกี่ยวกับเงินของคุณ และคุณขาดทุนและกำไร มันก็ไม่เกี่ยวกับเงินของผม ดังนั้นฟังแล้วไปวิเคราะห์ต่อดีๆนะครับ อันไหนคิดว่าดี เอาไปใช้ อันไหนคิดว่าเกาก็นั่งทับมือไปก่อน ไม่ซีเรียสนะครับ และถ้าเกิดคุณมองว่าตลาดช่วงนี้ ถ้าเราแบบรออีกนิดนึงได้ไหม ไหนๆถ้าเกิดมันจะลงไปแล้วเนี่ย เราไม่อยาก short ตรงนี้เลยความเสี่ยงมันเยอะ เรารอเล่นส่งที่ชัดในอนาคตก็ได้ครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนนะครับ ที่ไม่ว่าจะเทรดหน้าไหนก็ตาม ยิ่งเทรดยิ่งขาดทุน ทับมืออาจจะเป็นทางรอดครับ ไม่ใช่ทางเลือก และแน่นอนครับเติ้ลกลับมาแล้วนะ ถ้าเกิดคุณมีเหรียญไหนอยากให้เติ้ลวิเคราะห์หรืออยากมาพูดคุยกับเติ้ลแลกเปลี่ยนมุมมองกัน สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนะ มีลิงก์เข้ากลุ่ม ไลน์ เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนมุมมองการเทรดคริปโตกับเติ้ลได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักกระชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย